สวัสดีค่ะ พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับครู Miew นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่สอง ตำแหน่งระยะทิศและแผนผังนะคะ ตำแหน่งระยะทิศ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ล้วนมีตำแหน่งที่ตั้ง ถ้าเราเข้าใจและบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆได้ถูกต้องนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เริ่มจากตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งจะเป็นการบอกที่ตั้งหรือที่อยู่ของสิ่งต่างๆ ว่าอยู่ที่ใดในพื้นที่ ให้เด็กๆลองดูรูปภาพที่คุณครูมีประกอบนะคะ ตัวอย่างเช่น ด้านหลังของหมู่บ้านเป็นภูเขา วัดตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำ เจดีย์ตั้งอยู่ติดกับวัด ด้านหน้าภูเขามีป่าไม้ ต่อไปนะคะ ระยะ ระยะจะเป็นสิ่งที่แสดงความห่างของสิ่งต่างๆ ตั้งแต่สองตำแหน่งขึ้นไปนะคะ เป็นการบอกความใกล้หรือความไกลนั่นเองนะคะ เมื่อเทียบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่า ในนี้นะคะก็จะมีบ้านของเมฆ บ้านของดิน บ้านของน้ำนะคะ เรามาลองเปรียบเทียบกันนะคะ บ้านของน้ำอยู่ใกล้กับบ้านของดิน แต่อยู่ไกลจากบ้านของเมฆนะคะ ภูมิศาสตร์น่ารู้นะคะ เราสามารถวัดระยะห่างของสิ่งต่างๆได้ สองวิธีนะคะ ซึ่งวิธีที่หนึ่ง จะเป็นการหาระยะทางโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เราจะเรียกว่าเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะคะ และวิธีที่สอง เป็นการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือวัดมาตรฐานนะคะ เรามาดูการหาระยะทางโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกายกันก่อนนะคะ วิธีแรกนะคะ เป็นการนับคืบ เหมือนดังในรูปภาพเลยนะคะเด็กๆ เป็นการใช้มือของเราเห็นไหมคะ วิธีที่สองนะคะ เป็นการนับศอก วิธีที่สามนะคะ การนับวา เหมือนดังในรูปเลยนะคะ เด็กๆก็คือกางแขนออกไปทั้งสองข้างนะคะ ก็วัดระยะเริ่มจาก ปลายมือข้างหนึ่งไปยังปลายมืออีกข้างหนึ่ง เท่ากับหนึ่งวานะคะ การนับก้าวนะคะ ทีนี้เรามาดูการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือวัดมาตรฐานนะคะ เริ่มจากไม้บรรทัด เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ไม้บรรทัดปกติเด็กๆจะใช้ตีเส้นถูกไหมคะ แต่ไม้บรรทัดสามารถนำมาวัดระยะได้นะคะ โดยการวัดระยะจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะคะ สายวัด ก็จะมีระยะเป็นเซนติเมตรเช่นกันนะคะ ต่อไป เรามาดูในเรื่องของทิศนะคะ ทิศจะเป็นการระบุด้านตำแหน่งของสิ่งต่างๆ เมื่อเทียบกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ คนใน คนในสมัยก่อนนะคะ จะสังเกตว่าตำแหน่งของดวงอาทิตย์เนี่ย ไม่ได้อยู่คงที่ เราจึงเรียกด้านที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าในเวลาเช้าว่า ทิศตะวันออกนะคะ และเรียกด้านที่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าในเวลาเย็นว่า ทิศตะวันตกนะคะ อันนี้เด็กๆจะต้องจำไว้นะคะ เรานำหลักสังเกตดวงอาทิตย์ มาใช้ในการบอกทิศเมื่อยืนหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้านะคะ เช่นเมฆยืนกางแขนและหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้าก็จะบอกทิศต่างๆได้ดังนี้ เราไปดูรูปประกอบกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ สังเกตว่าเมฆ ยืนกางแขนแล้วก็หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้า ด้านหน้าที่ดวงอาทิตย์ ขึ้นหรือด้านหน้าเมฆในตอนนี้นะคะ เราจะเรียกว่าทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกนะเด็กๆ เพราะฉะนั้นด้านหลัง ด้านหลังที่ดวงอาทิตย์ตกหรือด้านหลังของเมฆ เราจะเรียกว่าทิศ ตะวันตกนะคะ ขวามือ ขวามือของเมฆจะเรียกว่าทิศใต้ นะคะ ซ้ายมือ จะเรียกว่าทิศเหนือนะคะ ทีนี้นอกจากการดูดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็ยังมีเครื่องมืออีกประเภทหนึ่งที่เราสามารถหาทิศได้เหมือนกันนะคะ เราเรียกว่าเข็มทิศนั่นเองค่ะเด็กๆ ดังในรูปนี้เลยนะคะ เข็มทิศ เวลาเราใช้เข็มทิศนะคะ เราก็จะหาทิศโดย ให้เด็กสังเกต เข็มทิศนะคะ จะมีลูกศรอยู่เห็นไหมคะเด็กๆ ด้านที่ลูกศรชี้นะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ชี้ไปที่ตัว N ตัว N นั้นหมายถึงทิศเหนือนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเข็มทิศใช่ไหมคะ เราก็จะหันไปหาถ้าตัว N ด้านที่เป็นตัว N นะคะ คือทิศเหนือ เพราะฉะนั้นหากด้านหน้าเป็นทิศเหนือนะคะ เราก็จะจำด้านตรงข้ามนะคะ ถ้าด้านหน้าเป็นทิศเหนือ ด้านตรงข้าม ก็จะต้องเป็นทิศใต้นะคะ เหนือตรงข้ามกับใต้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านขวามือ ขวามือนะคะ จะเป็นทิศตะวันออก ถ้าขวามือเป็นตะวันออก ซ้ายมือเด็กๆคิดว่าเป็นทิศอะไรคะ ก็ต้องเป็นทิศตรงกันข้าม นั่นก็คือทิศตะวันตกนะคะ เราจำเนาะ เราจะจำแบบนี้นะคะ จำให้มันตรงกันข้ามกัน ด้านหน้าเป็นทิศเหนือนะคะ ด้านหน้าทิศเหนือ ด้านตรงข้าม หรือด้านหลังก็จะเป็นทิศใต้ ขวามือจะเป็นทิศตะวันออก เมื่อขวามือเป็นทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นซ้ายมือจะต้องตรงกันข้าม ก็จะเป็นทิศตะวันตก เด็กๆพอเข้าใจไหมคะทีนี้เรามาดูการบ้านกันนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องทิศต่างๆรอบตัวเรา คำที่แจ้ง ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาเติมลงในแผนผังความคิดให้ถูกต้อง พร้อมทั้งตอบคำถาม ใบงานนี้ค่ะเด็กๆ นี่นะ มีคำที่กำหนดให้มานะคะ คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำมาเติมนะคะ อันนี้เราดูโดยการใช้เข็มทิศนะคะเด็กๆ แล้วก็มีโจทย์ด้านล่างอีกสองข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน อ่ะ อันนี้นะคะ ทิศด้านบนก็จะเป็น ทิศเหนือ เพราะฉะนั้นตรงข้ามด้านล่างเป็นทิศอะไรนะ แล้วก็ที่เหลือด้วยนะคะ เด็กลองทำดูนะคะ ส่วนด้านล่างจะมีคำถามสองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ในตอนเช้าขณะที่มาโรงเรียนนักเรียนจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในทางทิศใด เอ๊ะ ฝั่งที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเราเรียกว่าทิศ ตะวันออกนะคะ ฝากเด็กๆทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ